สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับคลิปสาระดีๆ ในเรื่องของสัตว์น่ารู้ใต้ท้องทะเล เราได้คัดเลือกสัตว์ในระดับความลึกต่างๆที่น่าสนใจ มาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันครับ โดยคลิปนี้เราจะแบ่งออกเป็นสามโซนใหญ่ๆ ได้แก่ โซนที่แสงสามารถส่องไปถึงได้ ศูนย์ถึงหนึ่งพัน เมตร โซนที่แสงไม่สามารถส่องไปถึงได้ หนึ่งพันถึงหกพัน เมตร และโซนร่องลึก หกพันถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตรลงไป Blue Whale หรือวาฬสีน้ำเงิน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลกรัม จนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกรัม มีความยาวตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมตร กินแพลงก์ตอนและคริลเป็นอาหารหลัก ส่งเสียงร้องต่ำมาก จนมนุษย์ทั่วไปแทบไม่ค่อยได้ยิน Emperor Penguin หรือเพนกวินจักรพรรดิ มีน้ำหนักโดยประมาณ ยี่สิบสาม กิโลกรัม สูงตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม เมตร สืบพันธุ์โดยอาศัยเพศและวางไข่ อดอาหารได้หลายสัปดาห์ขณะฟักไข่ สื่อสารผ่านเสียงร้อง
ต่อมานะคะ เราจะมาโฟกัสกันที่เขตทะเลน้ำลึกปานกลาง ถึงเขตทะเลน้ำลึกนะคะ โดยสัตว์ที่เรานำมาเนี่ยจะเป็นสัตว์อยู่ในช่วง หนึ่งพันถึงสองพันห้าร้อย เมตรค่ะ ความแตกต่างของสองเขตนี้นะคะ เขตแรกเนี่ยมีชื่อว่าโซนพลบค่ำ เพราะว่ามีแสงผ่านน้อยมาก ความลึกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ สองร้อยถึงหนึ่งพัน เมตร ต่อมานะคะ เป็นเขตที่มืดแรงดันน้ำสูงและน้ำเย็นมาก มีความลึกประมาณ หนึ่งพันถึงสี่พัน เมตรค่ะ ปลาตัวแรกนะคะ เป็นปลานักล่าแห่งใต้ท้องทะเลค่ะ น้องมีชื่อว่าปลาจิ้งจก แต่ว่าน้องมีน้อยมากเนื่องจากทรัพยากรที่จำกัดนะคะ ต่อมาคือน้อง blobfish นะคะ น้องอาศัยอยู่ที่นอกชายฝั่งนิวเซาท์เวลส์นะคะ น้องเนี่ยจะมีเนื้อที่นุ่มเหมือนน้ำนะคะ แล้วก็เป็นนักล่าที่ชอบอยู่กับพื้นเพื่อรอเหยื่อที่ไม่ระวังตัวค่ะ น้องนะคะจะมีสองสีค่ะ ถ้าอยู่ในน้ำจะเป็นสีเทาเหมือนหินค่ะ แต่ถ้าอยู่บนบกจะเป็นสีเนื้อเนื้อค่ะ
ในความลึกที่ หกพันหนึ่ง ถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตร Hadalpelagic Zone ในเขตนี้จะมีความหนาแน่นมากกว่าบนบกถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่า สิ่งมีชีวิตจะมีโปรตีนพิโซไลต์ปกป้องจากแรงดันที่หนาแน่น และปลาสามประเภทนี้ที่สามารถค้นพบได้ในโซนนี้คือ ปลาสเนลฟิช ซึ่งจัดเป็นสัตว์น้ำตื้น แต่เราสามารถพบได้ในน้ำลึกขนาดนี้ คาดว่าพวกมันสามารถปรับตัวให้เข้ากับน้ำเย็นได้ และปลาตัวสุดท้าย เทพอดฟิช มีลักษณะหนวดหลายอัน ใช้เป็นอวัยวะรับสัมผัสในทะเลน้ำลึก โดยเฉลี่ยมีความยาว สามสิบ เซนติเมตร